สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากข่าวหวยกันอีกเช่นเคยนะคะ ตุ๊กแก2ตัวแย่งกันกินตะขาบ ชาวเน็ตแห่คำนวณเลขเด็ด พรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์กันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้ทุกท่านต่างก็มีแนวทางเลขเด็ดกันอยู่อย่างแน่นอนค่ะ แต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มี วันนี้ทีมงานก็ได้มีแนวทางมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยเป็นเลขเด็ดจากสมาชิก TikTok ได้โพสต์คลิปหลังเจอตุ๊กแก2ตัวกำลังกัดตะขาบเพื่อแย่งกัน โดยระบุข้อความว่าแต่ละวันเนาะ โดยในคลิปได้มีตุ๊กแกตัวหนึ่งเกาะอยู่บนฝาผนังบ้าน ในปากคาบตะขาบอยู่ ส่วนตุ๊กแกอีกตัวอยู่ด้านล่าง และก็กำลังคาบตะขาบตัวเดียวกัน โดยพยายามดึงกันไปดึงกันมาทำเอาผู้โพสต์ถึงกับขนลุก โดยหลังจากที่ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอาทิ ตะขาบคือของโปรดของตุ๊กแก และก็มีคนเข้ามาถามบ้านเลขที่ ซึ่งผู้โพสต์ก็ได้ตอบว่า 80/3 ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีคนเข้ามาตีตัวเลขด้วยค่ะ โดยเป็นเลข 803308 อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ค่ะ